สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่กับไก่ เอ้ยไม่ใช่ ผมอยู่กับเจ้าสิ่งนี้เลยนะครับผม Rival 310 นะครับ ก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับความจริง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยใช้เนาะว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงดียังไงครับพี่ใช้งานดีไหมครับพี่ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ผมจะขอแกะเจ้ากล่องนี้ก่อนนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย Mouse CSGO Rival 310 นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Limited นะครับ ผมซื้อมาก็ใช้งานจริงประมาณเกือบ 5 ปีแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับนี่เจ้าเมาส์ CSGO Rival 310 นะครับจากประสบการณ์ที่ได้ใช้เนาะแล้วก็ใช้แข่งจริงด้วยนะครับ ในรายการApex Legends นะ เจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่มือเล็กนะครับ มือเล็กมือไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับ เพราะว่าถ้ามือใหญ่ยาวมากเนี่ยมันจะจับแล้วมันจะรู้สึกว่าเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะปวดนิ้วครับแล้วก็เวลากด macro อะไรเงี้ยมันก็จะยากด้วย เพราะว่านิ้วเรายาวไงมือเราใหญ่ มันค่อนข้างจะลำบากนั่นเองนะครับผม และถามว่าดีไหมผมคิดว่ามันดีประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับเล่นเกมเนาะเพราะว่าการกดของมันเนี่ยรู้สึกว่าสวิตช์มันค่อนข้างจะกดง่ายครับ แล้วก็เหมาะกับการจะยิงเคาะยิงปืนยิงอะไรเงี้ยมันกดง่ายมากเลยครับสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้เนาะเรื่อง macro อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าใช้ได้นะ macro ซ้ายด้านซ้ายนะครับเนี่ยมันจะมีด้านซ้าย2ปุ่มนะครับ ตรงนี้ เจ้าตัว macro นี้ก็รู้สึกว่ามันจะกดแล้วเนี่ยก็กดง่ายครับถามว่าแบบใช้ไปนานๆเนี่ยมันเคยชินกับการกดได้ไหมเคยชินได้นะครับผม แต่เจ้าตัวปุ่มเปลี่ยน sensitive เนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับปุ่มเปลี่ยน sensitive ไอ้ข้างบนตรงเนี้ยยากค่อนข้างจะกดยากครับ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นข้อเสียเลยของเจ้าตัวเมาส์CSGO Rival 310 นะครับ แต่อย่างอื่นนี่โอเคเลย ถ้าคุณเป็นมือไม่ใหญ่อะครับ มือกลางๆเนี่ยเมาส์ตัวนี้ใช้ได้ดีเลยครับ และใช้ไปนานๆเป็นยังไงบ้างครับพี่ ก็ที่เป็นปัญหาตามมาเลยนะ คือเจ้าตัวยางครับ เนี่ยด้านข้างมันจะเป็นยางนะครับ เนี่ย ยางซ้ายขวาเลยครับเป็นยางเนาะ เพราะฉะนั้นใช้ไปนานๆเนี่ยยางมันจะหลุดครับผมก็เลยเอากาวตาช้างเนี่ยมาแปะนะครับมันก็จะเลอะๆหน่อยอ่ะแต่ก็อยู่แล้วครับเนี่ยเจ้าตัวยางด้านข้าง ไอ้พวกที่มันทำเป็นยางแบบเนี้ยไม่ว่าจะเมาส์รุ่นอะไรนะมันจะรู้สึกว่ามันจะเสีย ถ้าใช้ไปนานๆนะครับมันจะเสียมันจะเสื่อมมันจะหลุดลอกบ่อยมากเลยอ่ะ ซึ่งผมเมาส์ตัวล่าสุดที่ผมคิดว่าจะใช้นะคือเมาส์ไอ้ กอเลียตครับกอเลียตจะดูว่ามันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้หรือเปล่า เนาะเพราะเหมือนด้านข้างเขาจะไม่ได้ใช้ยางนะเมาส์กอเลียต อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าเรื่องเซ็นเซอร์เรื่องอะไรอย่างนี้เป็นไงบ้างครับพี่ การเล่นการ แผ่นลื่นใต้เมาส์นะครับ มันลื่นมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรไหมถามว่าลื่นไหมลื่นนะครับลื่นเยี่ยมเลย แต่มีข้อเสียหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้เลยเนาะก็คือ ถ้าน้องเป็นคนเล่นแบบหนักๆสไลด์ไปสไลด์มาอะไรเงี้ยสะบัดซ้ายขวาซ้ายขวา ไอ้ฐานมันอ่ะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถ้าสไลด์แรงๆอ่ะมันจะเหมือนเมาส์มันจะพลิกได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฐานเมาส์มันจะแบบเล็กๆอะครับ เล็กๆมันจะเหมือนเป็นเล็กๆแล้วก็ไปใหญ่อะเนาะเนี่ยเล็กๆไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาสไลด์อะไรเงี้ยมันจะเหมือนมันจะบิดอย่างเงี้ยครับ มันจะบิดข้างอะครับเนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเมาส์มันไม่ค่อยเหมือนเกาะ พื้นเรียบเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแบบสะบัดแรงๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็จะแบบบิดบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่มันก็ไม่ถึงกับพลิกเยอะขนาดนั้นนะครับแต่มันก็มีความรู้สึกว่ามัน จะบิดออกอ่ะ มันก็ เป็นข้อเสียอีกอันหนึ่งของเจ้า mouse Rival 310 เลยนะครับ ก็คือฐานมันนั่นเอง ก็สำหรับการใช้งานเซ็นเซอร์อะไรก็ตรงนะครับตรงเป๊ะไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าใช้ยิงใช้อะไรก็ ผ่านมาก็ยิงแม่นนะครับยิงโดนเซ็นเซอร์ถือว่าแม่นยำ และ ใช้งานกี่ปีเมาส์เบิ้ลอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ผมจำได้ว่าผมเลิกใช้เพราะว่าเมาส์มัน เวลากดค้างครับมันกดค้างไม่ติดนั่นเองเนาะกดค้างอยู่แล้วมันก็หลุดเองครับก็คือเหมือนสวิตช์มันเสียแล้วอะ แต่พอผมเอากลับมาใช้ใหม่เนี่ยเหมือนปัญหานั้นมันหายไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าเศษขนมอะไรมันเข้าไปติดหรือเปล่า แต่จำได้ว่าตอนนั้นผมก็แก้ไขหลายอย่างนะแบบ กดแรงๆเผื่อเศษขนมข้างในที่มันติดเนี่ยมันจะแตกออกนะครับมันจะได้กดได้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ปีกว่าเนาะเท่าที่ผมใช้เนี่ย ปีกว่า2 ปีนี่แหละครับแล้วผมก็ทนใช้มาเรื่อยๆนี่แหละเพราะว่าผมไม่อยากเปลี่ยนไงช่วงนั้นก็เลยใช้มาลากยาวมาเป็น 3-4 ปีครับ3-4 ปี 4 ปีก็เหมือนเลิกใช้แล้วครับแล้วก็ไปใช้เมาส์ตัวอื่นเนาะ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเทียบกับมือผมแล้วกันเนาะผมเลิกใช้เพราะว่ามันเป็นเมาส์เล็กด้วยเล่นไปนานๆแล้วมันเจ็บมือนะครับมือผมเป็นคนมือใหญ่นั่นเองครับ ฝากไมค์หน่อยนะเจ้าไก่น้อย เห็นไหมครับ มือมันยาวครับ มือผมมันยาว มันก็เลยแบบใช้ไม่ถนัดนั่นเองนะครับ สายของมัน ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับใหม่หรือยังนะ สายก็เป็นสาย 2.0 ครับ USB เหมือนเดิม ไม่ใช่ 3.0 นะ โอเค เป็นประมาณนี้ครับ นี่หน้าตาแพ็กเกจมัน ปั๊บ อันนี้ก็ไส้ในมันปุ๊บ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสงสัยอะไรหรือว่าที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยก็สอบถามได้เลยเนาะ สายก็เป็นสายพลาสติกครับเนี่ยธรรมดา ไม่ใช่สายแบบสายผ้าอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าอยากเห็นคลิปดีๆอะไรต่อไปเนี่ย ก็รอติดตามและกดซับได้เลยนะครับผม อยากเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยก็รอติดตามได้เลยครับ เหมือน แปลกๆก็เหมือนไอ้ไก่นั่นข้างผมเนี่ยครับ ไม่รู้มันมานั่งมายืนอะไรตรงนี้นะครับผม โอเค ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บอกลาคนดูหน่อยสิ มันจะไม่พูดนะครับ โอเค บายบาย